พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ปลูกมะเขือกัน
Wow.
มะเขือเปราะนะครับ
ใช่
อุปกรณ์
ไม่ใช่มะเขือม่วง
อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
บัวรดน้ำ
บัวรดน้ำ
แล้วอันนี้ของไอ้ขาม
บัวรดน้ำของน้องพลอยสีอะไรครับเนี่ย
เขียวของหนูสี
ฟ้า
ฟ้า ส่วนตรงนี้จะเป็นสีขาว
ที่
โอ้เก่งมาก
ตรงนี้มันจะเป็นที่รถเห็นไหมเนี่ยมันจะมีรูตรงนี้จะเป็นเห็นไหมตรงนี้ก็ด้วยจะเป็นรูสองอันเลย
โอเค
ตรงไม่มีรู
มาเริ่มกันเลย
ใครเตรียมดินอะไรมั่งไหนไหนกระถางของน้องพลอย
นี่
นี่นะครับใส่ดินไปแล้ว
อันนี้ของไอ้ขาม
ไหน
อันไหนของยายอันไหนของยาย
นี่
ไหนของน้องพีทก่อนน้องพีท
นี่
นี่นะครับไหนของพ่อไหนของพ่อ
นี่
ไหนของแม่
นี่
แล้วไหน
แล้วตากับยาย
ของตากับยายหยีอันไหนดี
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว <laughs> โอเค เริ่มได้อันดับต่อไปเราก็มาลดน้ำลดน้ำลงที่กระถางเราก่อน
โอเค แล้ววันนี้
พลอยกับพีทรดน้ำ
นะพ่อ
เดี๋ยวแบ่งกันครับเดี๋ยวแบ่งกัน น้องพลอยกับน้องพีทรดน้ำในกระถางตัวเองรดน้ำเลย รดให้พ่อด้วยรดของพ่อด้วย
น้ำพลอยรดให้พ่อพีทรดให้แม่
แล้วใครรดให้ของไอ้ขามอ่ะ
ช่วยกัน
รดของ
พอแล้ว
ไอ้ขามด้วยรดของไอ้ขาม
หนักหนักแท้
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยรถเกือบหมด
ขั้นตอนต่อไปพรวนดินครับ
เย้
โอเคพรวนดิน อ้าว ของตัวเองเสร็จแล้วอ้าวของพ่อกับของแม่ด้วย
แล้วของไอ้ขามใครจะลด
พรวนดินครับไม่ใช่รดน้ำ
แล้วของไอ้ขามแล้วใครจะทำให้
ช่วยกันช่วยกันเราต้องช่วยกัน
ไม่ใช่คูด ของไอ้ขามมีเละมาก
โอเค พอแล้วเสร็จแล้วครับ ต่อไปเราก็จะมาเทเมล็ดลงใน สีชมพู นะครับ
เดี๋ยวพ่อเทให้เอง
โอเคแล้วเราก็จะมาปลูกกัน หยอดลงเนี่ยน้องพลอยก็หยอดลงละ หยอดอื่นบ้าง นี่
น้ำทำแล้วก็
ปลูกแล้ว
มันมีด้วยเดี๋ยวรอก่อนที่เราจะไล่ไปทีละอัน
พีทอยากปลูกยัง ไหนดูสิ
จะบูดขึ้นเองไหมอะ
มือเป็นไรนะ
โดนบ้านบาด
เด็กซนใช่ไหมเนี่ย ต่อไปน้องพีทปลูกบ้างปลูกของตัวเองเอาใส่เม็ดลงไป พีทปลูกให้ขามด้วย
ไอ้ขาวเป็นหมา พ่อเก๋ไก่ไอ้ขาวเป็นหมา
ใช่แล้วลูก
เอาไปหมดไหมล่ะ
เอาไปหมดเลยครับ
ดูสิ
อุปกรณ์ของเรานะครับ
แล้ว
อ้าวเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง ไหนพ่อถ่ายหน่อย เม็ดมันจะเล็กมากเลยนะมันมองไม่ค่อยเห็น นี่ไงนี่ไง
อันนี้คือซูมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงนี่ไง นี่ของน้องพลอย โอเค
แกน้อยเห็นแล้วมันอยู่ตรงนี้
เอาใส่เลยเอาใส่เลย ใส่เลย
ติดตัดนิ้วเปิด
ใส่ของพีทหน่อยใส่ของพีทหน่อยเดี๋ยวมันไม่ขึ้น
ไม่นะ
เอาใส่เลยครับ
เดี๋ยวพาช่วย
พอยังพอยัง เสร็จยังครับ เสร็จยังครับเด็กๆ
ต้องไม่เลยมันต้องรอให้มืดๆนะพ่อ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่ามันก็ได้ขึ้น จะได้เติบโต
มันเติบโตตอนมืดเหรอ
เอ้า ใช่ มันต้องรอนานๆใช่ไหมอือฮึแต่ว่าพ่อเกดจะจบคลิปเสร็จแล้วก็รอ พ่อเกดจะมาอัปเดตหลายคลิปใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่านี่ของพ่ออันนี้ของแม่อันนี้ของขามของปีอันนี้ของพ่อกับพี่ใช่ไหมอันนี้ของพ่ออันนี้ของพ่ออันนี้ของแม่อันนี้ของ ไอ้ขามันของพี่แล้วของพ่อแล้ว สวัสดีหมดแล้ว
ตอนต่อไปเราก็จะมากบกันอ้าว
นี่ของไอ้สาวต้องให้
กบเลยกบเลยอย่าให้เห็นเม็ดครับกบ พีทกบฝังเลยอย่าให้เห็นเม็ดนะครับ
อันนั้นเหนียวเหนียวอ่ะ ไม่เหมือนกับตอนทำขนมปัง
น้องพลอยเขาเป็นคนเขียนชื่อแปะกระถางแต่ละตัวนะ
Wow.
กระถางแต่ละอัน อันนี้ของน้องพลอย อันนี้ของพ่อแม่ ของไอ้ขาม ของตา ของยาย ของปีด
อันนี้ของพ่ออันนี้ของ
แล้วไหน อะพ่อแล้วไหนแล้วไหนดอกไม้
พ่อแม่อันนี้ของตา
อะแล้วไหนดอกไม้อะ
เอ้ามันจะขึ้นได้ไง ต้องรอ
อ้าว ทีนี้เราก็เอากระถางไปวางเรียงกันนะ เราก็รดน้ำทุกวัน เดี๋ยวก็รอมันขึ้น
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกด้วย
ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ไปเล่นกันเลย